ครับสวัสดีครับช่างตูนครับ S.T SERVICE นะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีปัญหานะครับที่ ตัว แบตเตอรี่นะครับที่ อาการนะครับก็คือติดติดดับดับนะครับ บางครั้ง กดแล้วติดบางทีกดแล้วไม่ติดนะครับ หรือกดแล้ว switch ค้าง switch หลวมนะครับ อันนี้ก็สาเหตุนะครับก็เกิดจากตัว switch กดนะครับ ที่มีอาการกดแล้วติดติดดับดับ สาเหตุก็คือ ตัว switch กดเสียนะครับ ก็ เปลี่ยนง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายๆอุปกรณ์ที่เรามีก็คือหัวแรงนะครับต้องมีหัวแรง เอาไว้เชื่อมไว้ต่อนะครับหัวแรงก็ราคาไม่แพงนะครับ100 กว่าบาทก็ ซื้อมาใช้เองก็ได้นะครับ แบตเตอรี่นี้ก็มีประโยชน์นะครับเราใช้กันทุก บ้านทุกครัวเรือนนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้แสงสว่าง จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ ถ้ามันเกิดมีอาการเสียหายนะครับ อาการก็คือส่วนมากจะโดนฝนนะครับโดนฝนโดนน้ำแล้วก็กดแล้วทำให้ switch มีปัญหานะครับเข้าสนิมภายในกดแล้วติดติดดับดับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนนะครับก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ ครับอาการติดติดดับดับนี้มันก็จะมี2ลักษณะนะครับก็คือตัว switch เสียแล้วก็ ตัว ลายปิ้นที่ขา switch นี้นะครับมันอาจจะหลวมจะหลุดก็ให้ เพื่อนๆลองสังเกตดูก่อนก็ได้นะครับบางทีเรากด ขาตรงยึดตัว switch นี้เป็นตัวโยกตัวคลอนนะครับก็จะทำให้อาการติดติดดับเหมือนกัน ถ้าขายึดขาเชื่อมตรงนี้ ไม่มีการหลุดหลวมนะครับ เป็นที่ตัว switch ก็เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเป็นที่ตัวการหลุดหลวมนี่ก็แค่ย้ำนะครับ ย้ำตะกั่ว ก็เชื่อมใหม่ก็จะใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้สาเหตุเกิดจากตัว switch นะครับ switch กดตัวนี้หลวม ก็เปลี่ยนง่ายๆครับเสียบหัวแรงร้อนแล้วก็บัดจีออกเลยนะครับ มีตัวดูดตะกั่วนี้ก็จะง่ายนะครับตัวดูดตะกั่ว อันนี้อาศัยจังหวะโยกนะครับ หรือถ้าไม่มีตัวดูดตะกั่วนะครับ ก็ ดัดแปลงก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัวดูดตะกั่วถ้าเราไม่มีนะครับ เราก็ใช้วิธีการ ดูดซับนะครับ ก็คือปอกสายลวดทองแดงไฟนี่แหละครับ สายไฟนี่นะครับ ก็มันก็จะดูดซับออกไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น สายดูดซับก็จะมีขายนะครับดูดซับตะกั่ว ถ้าให้ง่ายและสะดวกก็คือตัวดูดตะกั่วนะครับ จะใช้ง่ายกว่าให้สายร้อนแล้วก็มาจี้ใส่นะครับมันก็จะดูดซับออกมานะครับ ก็จี้ไปแล้วก็ดึงไปด้วยนะครับจะได้หลุดออกมาข้างละเล็กละน้อยนะครับ เดี๋ยวก็หลุดออกมา เอาแบบง่ายๆครับอุปกรณ์ไม่ครบครับก็ดึงช่วยแล้วก็ มาจีขานั้นทีขานี้ทีนะครับ ค่อยๆครับมันก็จะหลุดออกมานะครับลักษณะนี้จะเป็นลักษณะ3ขานะครับ switch 3ขา ตัว switch กดนะครับถ้าเราจะไปซื้อหาตามร้านอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ถอดเอาตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เข้าไปหาซื้อตามร้านอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปก็ จะมีนะครับก็เอาตัวอย่างเข้าไปเปรียบเทียบดูนะครับว่าตัวเท่ากัน หรือ ถ้าเรามีเครื่องเก่านะครับ เครื่องเก่าเครื่องที่พังแล้วแต่ switch มันยังดีอยู่มาถอดเอาก๊อปกันก็ได้ครับ ขอให้ตัวลักษณะ switch นี้มันคล้ายกันนะครับก็คือตัวเท่ากัน ส่วนสีนี่ไม่เป็นไรครับสีขาวสีแดงไม่เป็นไร ตัวนี้ ตรวจเช็คแล้วมันดีอยู่นะครับ switch มันเสียที่แบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพแล้ว เขา ทิ้งไปแล้ว เราก็มาก๊อปเอา ตัว switch มันเลยนะครับ ใส่กันได้ถ้ารุ่นเปรียบเทียบแล้วมันเหมือนกัน เวลาเราบัดจีนะครับก็อย่าแช่นานนะครับถ้าเราแช่นานมันจะทำให้ ตัว switch นี้เปื่อยนะครับ ก็ขานั้นทีขานี้ทีนะครับโยกไปโยกมานะครับให้มันออก ถ้ามีตัวดูดตะกั่วจะง่ายนะครับซื้อมาใช้ก็ไม่แพงครับ 40-50 บาท ถึง100 บาทนี้พอดีที่นี่มันหักครับ ก็เลยต้อง ใช้แบบนี้ไปก่อน หลังจากที่เราถอด switch นะครับจากตัวเก่าออกมาได้แล้ว เราก็มาใส่กับตัวที่เราจะใส่นะครับ switch ตัวนี้นะครับลักษณะจะเป็น3ขานะครับก็เสียบเข้าไปตาม ร่องลักษณะเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมบัตรจีแล้วนะครับ อย่าให้ขาชนกันนะครับ อยู่จุดใครจุดมัน เราก็กดตัว switch เข้ากับแผ่นปริ้นนะครับ แล้วก็ ใช้หัวแรงจิ้มไปทีละขาให้มัน เข้าให้แน่นเข้าให้สุดนะครับ สังเกตเห็นนะครับ จุดตรงไหนมันมีการหลุดล่อนหรืออันนี้เราก็สามารถ ไล่ตะกั่วใส่อีกได้นะครับ เชื่อมย้ำเข้าไปนะครับ กด1นะครับติดกด2ติดนะครับปกติแล้ว นี่ครับคือใช้ได้นะครับก็ง่ายๆนะครับ วิธีการเปลี่ยน switch กดนะครับสำหรับ ไฟฉายคาดหัวนะครับ อันนี้เป็นตัวเล็กตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีแผ่นปริ้นเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็ มีที่เสียบสายชาร์จแล้วที่ switch กดอย่างนี้นะครับ ถ้ามีอาการ switch เสีย กดแล้ว บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดก็ถอดเปลี่ยนง่ายๆแค่นี้ครับ ถ้าเกิดจากอาการหลุดหลวมก็ย้ำตะกั่วเข้าไปใหม่นะครับ เชื่อมใหม่ก็ใช้ได้นะครับ ก็ง่ายๆครับ วิธีการเปลี่ยน switch ไฟฉายคาดหัวแบบ ก๊อปนะครับก๊อปจากตัวเก่า นะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วแบตเตอรี่เสื่อม เราก็ถอดก๊อปเอาแต่ตัว switch ที่มันดีมา ใส่กับตัวที่แบตเตอรี่ดีนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ เกิดจาก น้ำเข้า หรือตากฝนนะครับ ก็ แค่ทำให้แห้งแล้วก็ตากแดดมันก็จะหายนะครับ แต่ถ้าไม่หายจริงๆ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วก็ จะไปซื้อหาอะไหล่ที่ตามร้านขายก็จะมีอยู่นะครับอะไหล่แบบนี้ หรือไม่เราก็ก๊อปจากเครื่องเก่าได้นะครับ นี่ครับกด1กด2ติดครับปกติดีครับง่ายๆนะครับ เปลี่ยน switch สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก S.T SERVICE ครับ ขอบคุณครับ